ข้อมูลมีความสำคัญต่อการจัดทำแผนพัฒนาการเกษตรเป็นอย่างมาก การมีข้อมูลที่ถูกต้อง ครบถ้วน และเป็นปัจจุบัน รวมถึงแหล่งที่มาของข้อมูลมีความน่าเชื่อถือ จะเป็นประโยชน์ต่อการจัดทำแผนพัฒนาการเกษตรให้มีคุณภาพ ความหมายของข้อมูล ข้อมูล หมายถึง ปริมาณ ตัวเลข ข่าวสาร หรือข้อเท็จจริงต่างๆ ทั้งชนิดที่สามารถวัดได้ มีหน่วยวัดที่แน่นอน หรือวัดไม่ได้ เป็นข้อเท็จจริงของสิ่งที่เราสนใจ ซึ่งได้มาจากการสอบถาม การนับ การวัด การสังเกต หรือการบอกเล่า อาจอยู่ในรูปของตัวเลข ข้อความ ภาพ เสียง วิดีโอ คน สัตว์ สิ่งของ หรือเหตุการณ์ที่เกี่ยวข้องกับสิ่งต่างๆ และสามารถแบ่งชนิดของข้อมูลได้หลายวิธีประโยชน์ของข้อมูล หนึ่ง ช่วยในการตัดสินใจ และนำมาวางแผนจัดกิจกรรมหรือโครงการต่างๆ สอง สามารถเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายได้อย่างมีประสิทธิภาพ เพราะเข้าใจแนวโน้มพฤติกรรมของกลุ่มเป้าหมาย สาม สร้างการบริการและสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับกลุ่มเป้าหมาย สี่ ช่วยปรับปรุงกระบวนการทำงาน เข้าใจถึงสิ่งที่กลุ่มเป้าหมายต้องการ ทำให้ไม่ต้องเสียเวลาในการค้นคว้าหากลยุทธ์ที่เหมาะสมห้า ลดขั้นตอนการทำงานที่ซับซ้อน ทำให้ปฏิบัติงานได้อย่างรวดเร็ว หก สามารถใช้ตรวจสอบความผิดปกติในการทำงาน และแก้ไขอย่างทันท่วงที เพราะข้อมูลสามารถสรุปได้แบบทันที ประเภทของข้อมูล แบ่งตามแหล่งที่มาของข้อมูล หนึ่ง ข้อมูลปฐมภูมิ คือข้อมูลที่เก็บรวบรวมจากต้นกำเนิด หรือเจ้าของข้อมูลโดยตรง เช่นจากการสัมภาษณ์ สอบถาม สังเกตการณ์ ตรวจนับ หรือทดสอบ เป็นข้อมูลที่ใช้ทรัพยากรและเวลาในการเก็บรวบรวมค่อนข้างมาก ขณะเดียวกัน ผู้ใช้สามารถกำหนดกระบวนการเก็บข้อมูลและควบคุมคุณภาพ ให้เหมาะสมกับสถานการณ์และความต้องการได้ สอง ข้อมูลทุติยภูมิ คือข้อมูลที่ถูกจัดเก็บรวบรวมไว้แล้วโดยผู้อื่น ผู้ใช้สามารถนำมาใช้ได้โดยไม่ต้องเกี่ยวข้องกับแหล่งข้อมูลต้นทาง เช่น ข้อมูลจากเอกสารหรือรายงานต่างๆ เนื่องจากเป็นข้อมูลที่เก็บมาโดยผู้อื่น อาจไม่ตรงกับความต้องการของผู้ใช้โดยตรง แม้การใช้ข้อมูลทุติยภูมิจะสะดวกและประหยัดเวลา แต่ผู้ใช้ต้องพิจารณาคุณภาพของข้อมูลอย่างรอบคอบ เพื่อให้มั่นใจว่าผลลัพธ์ที่ได้มีคุณภาพและตรงตามวัตถุประสงค์ ประเภทของข้อมูล แบ่งตามลักษณะของข้อมูล หนึ่ง ข้อมูลเชิงปริมาณ คือข้อมูลที่สามารถวัดออกมาเป็นตัวเลขได้ ใช้แสดงจำนวน ขนาด หรือปริมาณของสิ่งต่างๆ เช่น ผลผลิตเฉลี่ย จำนวนเกษตรกร หรือพื้นที่ปลูก สอง ข้อมูลเชิงคุณภาพ คือข้อมูลที่ใช้อธิบายคุณค่า คุณลักษณะ หรือสถานการณ์ของสิ่งต่างๆ เช่น คุณภาพผลผลิต คุณลักษณะของเกษตรกรที่ประสบความสำเร็จ หรือสถานการณ์การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในชุมชน ลักษณะของข้อมูลที่ดี หนึ่ง มีความถูกต้องแม่นยำ สามารถให้ข้อเท็จจริงที่ครบถ้วนทุกด้าน ปราศจากความลำเอียงหรืออคติ สอง มีความทันสมัย ทันเวลา สาม มีความสมบูรณ์ครบถ้วน ตรงตามความต้องการของผู้ใช้ประโยชน์ สี่ มีความชัดเจน ไม่คลุมเครือ สามารถทำความเข้าใจได้ง่าย ไม่เกิดปัญหาในการตีความหรือแปลความหมาย ห้า มีความสอดคล้องตรงประเด็นที่ต้องการศึกษา หรือสอดคล้องกับเป้าหมายและวัตถุประสงค์ ข้อมูลในระดับพื้นที่ มีความสำคัญต่อการจัดทำแผนพัฒนาการเกษตรให้มีคุณภาพ จึงจำเป็นที่ต้องมีข้อมูลทั้งสภาพพื้นฐานทางเศรษฐกิจ สังคม และสิ่งแวดล้อมของชุมชน เพื่อประกอบการจัดทำแผนอย่างครบถ้วน โดยแบ่งเป็นสี่ด้าน คือ ด้านกายภาพ ด้านชีวภาพ ด้านเศรษฐกิจ และด้านสังคม และเพื่อให้มีข้อมูลที่เพียงพอต่อการจัดทำแผน จึงมีการกำหนดประเด็นของข้อมูลแต่ละด้าน ดังนี้ ด้านกายภาพ ประเด็นข้อมูลที่ต้องการประกอบด้วย หนึ่ง ที่ตั้งและอาณาเขต โดยระบุข้อมูลรายละเอียดที่ตั้ง อาณาเขตติดต่อ แผนที่แสดงขอบเขตตำบล หมู่บ้าน ชื่อหมู่บ้าน ชื่อบ้าน สอง จำนวนประชากรและครัวเรือน ที่ระบุจำนวนประชากรแยกชายหญิงรายหมู่บ้าน จำนวนครัวเรือนเกษตรกรแยกรายหมู่บ้าน แหล่งที่มา ช่วงเวลา สาม พื้นที่ถือครอง ที่เป็นข้อมูลพื้นที่ทั้งหมดแยกรายหมู่บ้าน การใช้ประโยชน์ที่ดินการเกษตร ที่อยู่อาศัย พื้นที่สาธารณะ ป่า และอื่นๆ พื้นที่นอกและในเขตชลประทาน พื้นที่เขตสูบน้ำ สี่ สภาพภูมิประเทศ ระบุถึงลักษณะภูมิประเทศ แผนที่แสดงลักษณะภูมิประเทศ ห้า แหล่งน้ำและปริมาณน้ำฝนในรอบปี ข้อมูลปริมาณน้ำฝนแยกรายเดือน ย้อนหลังอย่างน้อย สาม ปี กราฟแสดงปริมาณน้ำฝนรายเดือน แหล่งน้ำใต้ดิน ปริมาณและการใช้ประโยชน์ หก เส้นทางคมนาคม เป็นข้อมูลที่บอกประเภทและชนิดของเส้นทางคมนาคม แผนที่แสดงเส้นทางคมนาคมทางบกและทางน้ำ เจ็ด ข้อมูลกลุ่มชุดดิน ที่ระบุรายละเอียดและคุณสมบัติกลุ่มชุดดิน ความเหมาะสมและคุณภาพ แผนที่กลุ่มชุดดิน แผนที่ความเหมาะสมของกลุ่มชุดดิน แปด ข้อมูลโซนนิ่ง เป็นแผนที่แสดงความเหมาะสมการปลูกพืช เลี้ยงสัตว์ และประมง เก้า ข้อมูลสาธารณูปโภค ไม่ว่าจะเป็นประปา ไฟฟ้า โทรศัพท์ อินเทอร์เน็ต เป็นต้น สิบ ข้อมูลสิ่งก่อสร้างต่างๆ เช่น วัด โรงเรียน โรงพยาบาล ลานตาก โรงสี ฉาง ไซโล สิบเอ็ด ภัยธรรมชาติ ที่ระบุถึงชนิดของภัยธรรมชาติ และสถิติการเกิดภัยธรรมชาติ ด้านชีวภาพ ประเด็นข้อมูลที่ต้องการประกอบด้วย หนึ่ง พืชเศรษฐกิจที่สำคัญ สัตว์เศรษฐกิจและพื้นเมือง ที่ระบุชนิดพันธุ์พืช พื้นที่ปลูกแยกรายหมู่บ้าน ชนิดพันธุ์สัตว์แยกรายหมู่บ้าน ชนิดพันธุ์ปลาและจำนวนขนาดบ่อหรือกระชัง สอง พื้นที่เกษตร เป็นข้อมูลพื้นที่เพาะปลูก ปศุสัตว์ ประมง และแผนที่การใช้ประโยชน์ที่ดินเพื่อการเกษตร สาม เทคโนโลยีการผลิต โดยระบุการใช้ปุ๋ย สารเคมี และการใช้พันธุ์ ระบบการผลิตและให้น้ำ รวมถึงการใช้ภูมิปัญญาท้องถิ่น สี่ โรคและแมลง ระบุโรคและแมลงสำคัญในพื้นที่ และวิธีการป้องกันกำจัด ห้า ปริมาณผลผลิต เป็นข้อมูลปริมาณผลผลิตแต่ละชนิดของพืชและสัตว์ ผลผลิตรวมต่อไร่แยกรายหมู่บ้าน เปรียบเทียบย้อนหลัง สาม ปี หก ปฏิทินกิจกรรม เป็นข้อมูลกิจกรรมการผลิตในแต่ละช่วงเวลา โดยระบุชื่อพืช สัตว์ ประมง ช่วงเวลาการปลูก การดูแลรักษาและการเก็บเกี่ยว เจ็ด ทรัพยากรป่าไม้ ที่ระบุประเภทพื้นที่ป่า รวมทั้งทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง ด้านเศรษฐกิจ ประเด็นข้อมูลที่ต้องการประกอบด้วย หนึ่ง ขนาดพื้นที่ถือครองหรือกรรมสิทธิ์ เป็นข้อมูลเฉลี่ยต่อครัวเรือนแยกเป็นรายหมู่บ้าน สอง สิทธิ์เกี่ยวกับที่ดินทำกิน ระบุจำนวนครัวเรือนที่มีสิทธิ์ในที่ดินทำกิน สาม แรงงาน เป็นข้อมูลที่ระบุจำนวนแรงงานทั้งในและนอกภาคการเกษตร การเคลื่อนย้ายแรงงานแต่ละช่วงเวลา สี่ รายรับรายจ่ายครัวเรือน เป็นรายได้และรายจ่ายเฉลี่ยทั้งในและนอกภาคการเกษตร แยกตามกิจกรรม ห้า การทำฟาร์ม ระบุวัตถุประสงค์และปริมาณรายกิจกรรม หก ผลผลิตเฉลี่ย ราคาต้นทุนการผลิต เป็นข้อมูลผลผลิตเฉลี่ย ราคาขาย และต้นทุนการผลิตต่อหน่วย เจ็ด การตลาด ระบุระบบการตลาด วิธีการตลาด และช่องทางการนำผลผลิตไปสู่ตลาด แปด รูปแบบการรวมกลุ่ม ข้อมูลการเป็นสหกรณ์ วิสาหกิจ หรืออื่นๆ เก้า แหล่งเงินทุน โดยระบุแหล่งสินเชื่อ รูปแบบแหล่งเงินทุนที่มีอยู่ในชุมชน สิบ กองทุนหมู่บ้าน โดยระบุชื่อกองทุน จำนวนสมาชิก จำนวนเงินกองทุนแต่ละกองทุน สิบเอ็ด อาชีพทั้งในและนอกภาคเกษตร เป็นข้อมูลการประกอบอาชีพของประชาชนในพื้นที่ สิบสอง เป้าหมายการผลิต ระบุวัตถุประสงค์การผลิตเพื่อบริโภคในครัวเรือนหรือจำหน่าย สิบสาม ภาระหนี้สิน จำนวนครัวเรือนที่มีหนี้สิน จำนวนหนี้สินเฉลี่ยต่อครัวเรือน และความสามารถในการชำระหนี้สิน สิบสี่ ทรัพยากรด้านแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญ ทั้งทางธรรมชาติ เชิงเกษตร และทางวัฒนธรรม ด้านสังคม ประเด็นข้อมูลที่ต้องการประกอบด้วย หนึ่ง ความเป็นมาของชุมชน เป็นข้อมูลรูปแบบการตั้งถิ่นฐาน แผนที่ตั้งของชุมชน สอง ระดับการศึกษา โดยบอกระดับและจำนวนผู้ที่ได้รับการศึกษาแยกรายหมู่บ้าน สาม การรวมกลุ่ม ระบุชื่อกลุ่ม กิจกรรม และจำนวนสมาชิกแยกรายหมู่บ้าน สี่ ผู้นำชุมชน เป็นผู้นำธรรมชาติ ผู้นำแต่งตั้งหรือเลือกตั้ง และผู้นำกลุ่มกิจกรรม ห้า การประกอบอาชีพ โดยระบุอาชีพหลักและอาชีพรองของคนในชุมชน หก สุขภาพ เป็นข้อมูลสุขภาพโดยรวมและโรคภัยไข้เจ็บ รวมทั้งการป้องกันรักษาโรคในชุมชน เจ็ด วัฒนธรรม ประเพณี พิธีกรรมที่มีอิทธิพลทางความคิด โดยระบุกิจกรรมทางวัฒนธรรม ประเพณีดั้งเดิมและปัจจุบัน พิธีกรรมต่างๆ รวมทั้งช่วงเวลาที่ปฏิบัติกิจกรรม แปด ศาสนา ระบุจำนวนประชากรที่นับถือศาสนาต่างๆ เก้า การรักษาความสงบ เป็นข้อมูลเกี่ยวกับการรักษาความปลอดภัยในชุมชน สิบ การเมือง การมีส่วนร่วมในกิจกรรมทางการเมืองต่างๆ การวิเคราะห์ข้อมูลหรือ analysis คือการจัดระเบียบหรือแยกแยะข้อมูลเป็นหมวดหมู่ และหาความสัมพันธ์ระหว่างข้อมูล เพื่อตอบคำถามตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ ดังนั้น การวิเคราะห์ข้อมูลเพื่อจัดทำแผนพัฒนาการเกษตรแบบมีส่วนร่วม จึงเป็นการนำข้อมูลที่รวบรวมได้มาแปลผลเป็นรายพื้นที่ โดยแสดงบนแผนที่หลัก แล้วซ้อนทับข้อมูลแต่ละด้านเข้าด้วยกัน ใช้ข้อมูลกายภาพเป็นพื้นฐาน และนำระบบการผลิตพืช สัตว์ และประมง มาหาความสัมพันธ์ และดูองค์ประกอบของระบบการผลิต ทั้งด้านเศรษฐกิจ สังคม และสภาพแวดล้อม เพื่อพิจารณาการกระจายตัวของปัญหา ขีดจำกัด และโอกาสในการแก้ไข การวิเคราะห์ข้อมูล หนึ่ง กำหนดจุดมุ่งหมายของการวิเคราะห์ให้ชัดเจน สอง แจกแจงส่วนประกอบต่างๆของสิ่งที่วิเคราะห์ สาม แยกแยะความแตกต่างระหว่างสิ่งหนึ่งกับสิ่งอื่นๆ โดยทำให้ข้อแตกต่างนั้นเด่นขึ้นมา สี่ ค้นหาเหตุและผลของสิ่งที่เกิดขึ้น ทั้งสาเหตุของการเกิด การเชื่อมโยงสัมพันธ์กัน ความสมเหตุสมผล โดยอยู่บนพื้นฐานของข้อมูลที่เก็บรวบรวมได้ ห้า ตรวจสอบและจัดโครงสร้างความสัมพันธ์ขององค์ประกอบใหญ่ และองค์ประกอบย่อย หก นำเสนอผลการวิเคราะห์ให้เข้าใจง่าย การใช้ประโยชน์ของข้อมูล การนำข้อมูลไปใช้ประโยชน์ภายใต้กระบวนการมีส่วนร่วม จะใช้วิธีการจัดเวทีเป็นหลัก โดยผสมผสานเข้าไปกับกระบวนการจัดทำแผน ที่มีการระดมความคิด หรืออภิปรายบนพื้นฐานข้อมูลที่รวบรวมและวิเคราะห์ไว้ ซึ่งสามารถเก็บข้อมูลเพิ่มเติมได้ตลอดเวลาในกรณีที่มีข้อมูลไม่เพียงพอ เนื่องจากมีแหล่งข้อมูลร่วมอยู่ในเวทีด้วยแล้ว อย่างไรก็ตาม เนื่องจากข้อมูลมีจำนวนมากและหลากหลาย จึงจำเป็นต้องเลือกใช้ข้อมูลให้เหมาะสม เป็นไปตามความเป็นจริง และไม่บิดเบือนข้อมูล